10 เรื่องที่คุณอาจไม่เคยรู้เกี่ยวกับปตท หนึ่งในบริษัทที่สร้างรายได้มากที่สุดให้ประเทศไทย จากปั๊มสามทหารสู่บริษัทปตท.จำกัดมหาชน หนึ่งในบริษัทที่ใหญ่ที่สุดและมีอิทธิพลมากที่สุดในประเทศไทย ที่อยู่คู่คนไทยมานานกว่า 45 ปี วันนี้เราจะมาพบกับ 10 เรื่องที่คุณอาจไม่เคยรู้เกี่ยวกับปตท. อันดับที่ 10 ผู้ก่อตั้งในปี 2521 โดยรัฐบาลไทยมีเป้าหมายเพื่อจัดการปิโตรเลียมและพลังงานให้กับประเทศไทยในช่วงวิกฤตน้ำมัน และนับตั้งแต่นั้นปตท.ได้พัฒนาและขยายธุรกิจจนกลายเป็นบริษัทพลังงานระดับโลก อันดับที่ 9 ปตท.ย่อมาจากอะไร ปตท.มีชื่อเต็มว่าการปิโตรเลียมแห่งประเทศไทย ต่อมาได้แปรรูปเป็นบริษัทมหาชนในปี 2544 และเปลี่ยนชื่อเป็นบริษัทปตท.จำกัดมหาชน อันดับที่ 8 โลโก้ที่มีความหมาย โลโก้ปตท.ถูกออกแบบให้มีรูปลักษณ์ทันสมัยและสื่อถึงความมั่นคง โดยสีฟ้าและสีแดงสะท้อนถึงพลังงานและความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม อันดับที่ 7 ปั๊ม3ทหาร ในปี 2439 เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ไทยต้องมีหน่วยงานดูแลจัดหาน้ำมันมาใช้ โดยก่อนจะเป็นปตท.ในปัจจุบัน ไทยเคยมีปั๊มน้ำมันของรัฐที่ชื่อว่าปั๊ม3ทหารมาก่อน ซึ่งจะมีรูปทหาร3เหล่าทัพได้แก่ ทหารบก ทหารเรือ และทหารอากาศ 3 คน อันดับที่ 6 ปั๊มสาขาแรกในประเทศไทย สาขาแรกของปตท.เปิดบริการในปี 2521 ที่ถนนวิภาวดี รังสิต กรุงเทพ หลังจากก่อตั้งการปิโตรเลียมแห่งประเทศไทยในปีเดียวกัน โดยสาขานี้นับเป็นจุดเริ่มต้นของเครือข่ายสถานีน้ำมันปตท.ที่ขยายไปทั่วประเทศไทย ปัจจุบันมีมากกว่า 1,800 สาขา อันดับที่ 5 ผู้ถือหุ้นใหญ่ กระทรวงการคลังถือหุ้นในปตท. 51% ผ่านกองทุนวายุภักษ์และกองทุนอื่นๆของรัฐบาล ทำให้รัฐยังคงมีอำนาจในการควบคุมบริษัทเพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายพลังงานของประเทศ อันดับที่ 4 โรงเรียนกำเนิดวิทย์ โรงเรียนกำเนิดวิทย์เป็นโรงเรียนวิทยาศาสตร์ที่ก่อตั้งโดยกลุ่มปตท.ได้ดำเนินการจัดตั้งเพื่อเป็นโรงเรียนวิทยาศาสตร์ชั้นนำให้กับผู้ที่มีความสามารถพิเศษด้านคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ระดับมัธยมปลาย ตั้งอยู่ในโครงการพื้นที่วังจันทร์วัลเล่จังหวัดระยอง อันดับที่ 3 คาเฟ่อเมซอน ปตท.ใช้ Data Analytics ในการวิเคราะห์พฤติกรรมของลูกค้า พบว่าในสถานีบริการน้ำมันมีลูกค้าจำนวนมากที่มาซื้อกาแฟหลังจากเติมน้ำมัน ซึ่งเป็นข้อมูลเชิงลึกที่ทำให้ตัดสินใจในการสร้างแบรนด์ใหม่ที่มีชื่อว่า OR หนึ่งในบริการหลักก็คือคาเฟ่อเมซอน อันดับที่ 2 บริษัทขนาดใหญ่ ปตท.เป็นหนึ่งในบริษัทที่มีขนาดใหญ่ที่สุดและมีอิทธิพลมากที่สุดในประเทศไทย โดยได้รับการจัดอันดับให้เป็นบริษัทที่มีมูลค่าตลาดสูงสุดเป็นอันดับที่ 2 ในประเทศไทย อันดับที่ 1 รายได้ ในปี 2023 บริษัทปตท.จำกัดมหาชน รายงานผลการดำเนินการ โดยรายได้รวมอยู่ที่ 3,144,551 ล้านบาท ทำกำไรได้ 112,024 ล้านบาท เพิ่มขึ้นถึง 23% ก็จบไปแล้วนะครับ เกี่ยวกับ 10 เรื่องที่คุณต้องรู้เกี่ยวกับธุรกิจและบริษัทต่างๆ อยากให้เราพูดถึงบริษัทไหน หรือธุรกิจอะไร คอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างเลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอให้มีความสุขที่ได้รับชม สวัสดีครับ